ที่นี่คือวัดป่ามหาวันนะคะ ที่เมืองไวสาลีค่ะ เป็นสถานที่ที่ อ่ามีเสาอโศกที่ค่อนข้างสมบูรณ์ที่สุดเลยนะคะ ที่นี่แห่งเดียวค่ะ ที่วัดป่ามหาวันไวสาลีค่ะ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีกิปฏิปันโน
อันนี้ก็เป็นวัดป่า ที่นี่ก็เป็นวัดป่ามหาวันนะคะ เราก็จะเห็นเสาอโศกที่มีความสมบูรณ์ที่สุดนะคะ สร้างโดยอ่าบูรณะโดยพระเจ้าอโศกนะคะ ในสมัยนั้น นี่จะเป็นบริเวณรอบๆค่ะ บริเวณรอบๆวัดป่ามหาวันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสระน้ำด้วยนะคะ
Hello madam बुधा वाटर। अब का उठा के पटक दूं साले। अब।
သူကဒီမှာရှေးအောင်တူးဖို့ပြန်တူးဖို့လို့ရမှာဆိုအခုဒီလိုမတူတာမတူးသေးတာလို့ပြော။